สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับก็พบกับช่างมอสนะครับวันนี้ผมก็จะมาปลดล็อกรายเดือน vivo Y15 นะครับติดล็อกค้างชำระรายเดือนนะครับไม่สามารถใช้งานเครื่องได้นะครับติดล็อกหน้านี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกให้ใส่ได้ทุกเครือข่ายนะครับถาวรประกัน1ปีนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับทำการปลดล็อกรายเดือนนะครับเป็น vivo Y15 นะครับ เครื่องนี้นะครับลูกค้านะครับนำมาปลดล็อกรายเดือนนะครับแล้วก็ติดค่าย True Move นะครับใช้ได้แต่ค่าย True Move นะครับก็ทำการปลดล็อกนะครับให้ใส่ได้ทุกค่ายด้วยนะครับก็รุ่นนี้นะครับรับทำนะครับมีโปรโมชั่นนะครับราคาไม่แพงลูกค้าสอบถามได้นะครับเราทำทุกรุ่นนะครับปลดรายเดือนปลดรหัสปลดไอคาวต่างๆนะครับหรือซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับ iPad แท็บเล็ตมือถือนะครับแก้ไขอาการเสียต่างๆตกน้ำตกแตกเปิดไม่ติดนะครับก็นำเข้ามาทำได้นะครับ ก็ ส่งงานนะครับเรียบร้อยนะครับใส่ได้ทุกซิมนะครับประกัน1ปีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ